สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้าแปดแปดจะมาเล่นเกม Dream of Macau ครับทุกคนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุนแสนสี่หมื่น bet แรก ห้าสิบ บาทจัดไป มาดู นี่ครับ A มาแล้ว สิบห้า บาทมีต่ออืม J มาครับ ห้า บาทต่อไหม เสียวแวบมาอีก สิบห้า บาท รู้เรื่องแล้ว K มาต่อ ยี่สิบ สิบ แถวแรกลงไหมโอ้โหทั้งหมด ห้าสิบห้า บาทนะ เปิดมาดีเพิ่ม bet เป็นร้อยหนึ่งเลยแล้ว K กับ J เข้ามาครับ ยี่สิบห้า บาท สิบ เข้ามาต่ออีก สิบ บาทชิปเข้าโอ้โหทั้งหมด สามสิบห้า บาทครับไปกันต่อ อย่ารอช้าจัดมาดิ อืมยังนิ่ง จัดมาหน่อย ยังนิ่งอยู่ครับ เสียวแวบนะ จัดมา Q มาแล้ว สิบ บาท ชิปเข้าไหมโอ้โหไม่เข้าครับแหมน่าเสียดาย ไม่เป็นไรไปกันต่อจัดมา J มาแล้ว ห้า บาทต่อไหมไม่ต่อครับแหม ไปกันต่อ มาดูกัน นี่ครับ K มาแล้ว สี่สิบ A โอ้โหเสียวแวบ แหม ยังนิ่งครับ ยังนิ่งอยู่ครับทุกคน มาดู ทรงนี้มีเสียวแน่นอน นี่ครับกระเป๋ามาแล้ว สี่สิบบาท ไม่ต่อนะแล้วสิบเข้ามาครับ สิบ บาท อะไรมาลูกเต๋ามาครับ สามสิบ บาทรู้เรื่อง ทั้งหมด สี่สิบ บาทแล้วไปกันต่อ จัดมาเน้นๆ จัดมาหนักๆ นี่ครับ K มาแล้ว สองร้อยสี่สิบ บาทสบายใจครับ รับทรัพย์กันไป มาดู A มาแล้ว ยี่สิบ K ลงไหมโอ้โหไม่ลงครับ แม่หน้าสั้นนะ หน้าสั้นไปหน่อยนะเมื่อกี้ ไปต่อปั๊บ ยังนิ่ง มา นี่ครับ K มาแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ โอ้โห เสียวแวบ scatter เพิ่ม bet เป็น สองร้อย มาดูกัน และมาแล้วครับ ห้าสิบ บาทต่อไหม เสียวแวบนะ ไปกันต่อ ไปกันต่อโอ้โหเสียวแวบ จัดมาเน้นๆหน่อยลูก ลด bet มาเหลือ หนึ่งร้อย มาดู มาดูโอ้โหยังนิ่ง ยังไงสิบมาแล้ว หกสิบ บาทกระเป๋าลงมาหน่อยเถอะแหมไม่ลงครับน่าเสียดายไปกันต่อนี่กระเป๋ามาอีก เจ็ดสิบห้า บาทโอเคลูกเต๋ามาอีก หกสิบ ครับ โอเคทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะ ไปกันต่อชิปมาแล้วครับหนึ่งร้อย บาทอะไรลงมาโอ้โหเสียวแวบ แหม จัดมาเจมาแล้ว ยี่สิบ บาท ไม่ต่อนะ J มาอีกสิบห้าบาทครับผมลดโอ้โหแล้ว K เข้ามาแทนครับร้อยหกสิบสบายใจ Q มาอีกห้าบาทอืมทั้งหมดร้อยแปดสิบบาทครับ แตกหนักๆหน่อยเพิ่มเป็นสองร้อยมาดูนี่ครับแล้วสี่ร้อยแปดสิบเต็มหน้ารู้เรื่องกระเบื้องแตกอีกร้อยยี่สิบครับ อือหือทั้งหมดหกร้อยบาทจัดไปเน้นๆไปกันต่อ K มาแล้วครับแปดสิบบาทสิบลงไหมโอ้โหไม่ลงครับน่าเสียดายไม่เป็นไร มาดู ของจริงแน่นอนมาดูครับลดเบ็ดเหลือร้อยหนึ่ง ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ อย่านิ่งสิลูกนี่ครับมาแล้วหกสิบห้าบาทมีต่อไหมเสียวแวบมาแล้วเก้าสิบ เอ โอ้โหไม่ลงครับทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเพิ่มเบ็ดเป็นสองร้อย มาดูกันจัดมาโอ้โหถ้าลูกเต๋าเข้านะรู้เรื่องนะครับ แหมดอกเมื่อกี้เต็มหน้าเลยแตกเป็นหมื่นแน่นอนนะ นี่ครับมาแล้วแปดสิบ เอ ลงหน่อยโอ้โหไม่ลงอีกแล้วครับแหมน่าเสียดาย เสียวแวบเลยเล่นทำเอาเสียวนี่ลูกเต๋ามาแล้วสามร้อยบาทคิวอุ้ยไม่ลงอีกแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรได้สามร้อยแล้วมาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอือหือคิวมาอีกสิบบาทครับ โอเคทั้งหมดสองร้อยบาทสบายใจ ไปกันต่อ นี่ครับผมสามร้อยยี่สิบบาทอุ้ย เสียวแวบเลยมันเขี้ยวเลยเมื่อกี้แม่ นี่ครับมาแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบลงมาหน่อยสวยๆครับห้าร้อยยี่สิบบาทคิวมาเต็มหน้าอีกสี่สิบบาทได้วายดอกนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับเก้าร้อยสิบบาทแล้วได้วายต่อโอ้โหอีกเก้าร้อยยี่สิบจัดมาเน้นๆนี่จัดมาเน้นๆ หกพันหกร้อย บาทครับอะไรลงมาก็ได้ครับอีกสี่ร้อยยี่สิบซัดมาเต็มข้อล่อมาเต็มแข้งอีกสามร้อยแปดสิบบาทมีอะไรมาโอ้โหอีก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทสบายใจครับอีกสี่ร้อยแปดสิบของจริงไม่ติงนางอีก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครับลุ้น scatter กันอีกหนึ่งทีโอ้โห โอ้โห แล้วมาอีก หนึ่งพันแปดร้อย ครับลุ้น scatter กันอีกหนึ่งทีมาดูโอ้โหโคตรเสียว นี่ครับได้วายมาแล้วโอ้โห เอ มาแปดสิบบาทลุ้นกันอีกหนึ่งทีหน้าสั้นๆมีเสียวไหมจัดมา จัดมาโอ้โหอีกสามร้อยสิบบาทสิบลงไหม scatter ลงก็ได้แม่โอ้โห เสียวแวบแล้วก้อนโตโอ้โหสบายใจเลขไหลเป็นน้ำหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบบาทรับทรัพย์กันไปแหมแล้วเลิกเลยครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยนะครับกับแซมบ้าแปดแปดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ